No. some เหืออยู่ข้างหัวมุมมงมองเสงหลือว่าฟ้านันห้องแรงฝนนันเหื่อนหายดียปตัตสาีะในอับเสาบ่าสวงเบาเพราะกวงหอนคอนคอนตัวคอนคอนแรงบ่่าเศาร้าหลือแรงเห็นแต่คนแหง่ไงสะพัสสิง ไหนลูกไตคันฝนเทยาดย่อยก็ฝอยได้ซื่นดูลาแนมขึ้นเบิงท้องฟ้าเมฆไหลเดือนสับสนยุ่งสั่งมาคือใจคนบัดยามสาลานีดบ่สวงเบาเบยนอ จีไปเหนือมาใจทั้งใดคุณละมานนี่บโนเพิ่นว่าทุกอยู่ในสงสารบ่มีแนวสิเปียกได้มองใหม่ทุกข์ละทุกขัวว่าแสนสิคำมุนจากเขตที่กันดานทรมาเอาเหลือทุนได้เที่ยวนเวียนเอา คือองค์สัพพัญญูเจ้าเพิ่นนี้ไกลหลาห่างบ่ได้มาอยู่ข้างบ่ได้บุญกักัวอันควมเศร้าเก่ามองเพิ่นบ่ได้เ um กี่ยวข้องอยู่ในโลกสงศาลขึ้นสู่เมืองนี้ละคอย่างสบายหายโน อวรมนญงคือฝูงเฮาเจ้าและทาสขึ้นชื่อว่าสงสารกิเลสทานเป็นวงองให้มองสาวกามน ข้าเอสะทายยุ้มฟังได้จ <informação> ื่อจําเอาว่าซึ่งทั้งหลายเทนพ่อนํามาจะแจ้งกล่าวเว้าให้ฟังเทื่อละน้อยฟังแล้วคอยวิจารณ์บัดนี ตมาสิกล่าวตาลเดือนอ่านแสดงก่อนธรรมสอนภูมพระสัมมาสາດศรัทธาบุญสอนว่าเป็นแนวทางทําให้จิตใจบ่ไหวหวั่นขอสรรสูนญาติโยมทุกๆท่านฟังแล้วให้ฮํมน จิตใจเป็นทุกขคนนอนนางบ่มีสุขยุ้งยิ้มสิ่งทั้งปวงพายเฮานั้นเป็นทุกบาดภาพพอยแหมห่างอานิจจังสังขารนี้บ่มีแนวสิมันเทียง À, à, Hoi nhang sẽ thảo lòng sâm mân mày mua hiệu bang con kêu kêu lều kalao tham tiệp bên tùm hít tùa tụt mày hên hạ hai anh kai bom so hên bom mì yên xịt đơn yang lục hạ băng biệt nữa là tệp nứa lục băng lục เด่นจองจังตีดลูกตับไตนั่นเป็นพิเศให้ทรลมนลนันลูนบางคนสัมผัสขากูเทียนข้ออิมปากกะแวงแข้งขากลีบหน่อยทั้งจอยเหลืองหูพังเนื้อเป็นเปียนั้นร้อยเก บ่มีเบิ่เบิกเยี่ยไอ้ทุนถูกเวทานาคนเกิดมาในโลกาไผ่บ่มีโลกาถือว่าดีประเสริฐคาพุทธองค์เพิ่นเคยเ้าหฮาออกซ้อมรู้แลว้วบ่มีไผ่สิเวีนวางต่างคนกะต่างมีพญาต้องบองเขานั่นเบียดกาย ขีดเบิ่งเด้อตั้งแต่ยังยุ่มหน่อยเนื้อตึงตึงเสมอยุ่เมื่อแขนคอขิงคือเหล่าดังผาอินแป้งป่านเหลียวเบิ่งทันตาแข้วแข็งดีกะแกนแมนสีขบขาบเนื้ออินสีอนบุญทนาย เหล่าเบิ่งกายแก่นก้าบ่มีลาสีสันเปรียบดังจังทรโทใส้สองแสงสะบือดามคือว่าความงามนั้นผิวพันปลินแตงตาก็ใสสองแจ้งบ่มีเศร้าจมืดมัวอีกทั้งผมอยู่เก่าก็เคียงกองดำดีอยู่มื้อนี้งอ่อนว้ยมีสีเปรียบดังเถาอยู่ในน้ำ อันความงามนั้นสิสันบ่เดื่องลาคือดั่งดอกแต่ฟ้าแทนมาล้อมรอบปั่นปั่นแท้เจ้าแต่งเอานันละนาศรธา ตั้งแต่เจ้าที่เป็นรูปน้ำหญิงอยู่มื้อไอ้สาที่เป็นน้ำชายกะดั่งเดียวดอกกันนี่พอเมื่อปีเดือนใหญวันคืนหมุนเปียนเวียนจากควมหนุ่มแล้ววมเ่านมาเป็นนาสงสรทอนิจังมันบน บาด่าคว่ำแก่เท่ามาถึงแล้วเพิ่งม่เป็นหมอว่าอ็นและเนื้อกระหูเปียวหายเสียยังแต่น้านวหนังหอพันธนังไว้กายย้อนยานลุ่งเหลื่อยลังปวดข้อมืกคงเขวาก็หลุดออกแล้วข้างผัดยืนย้อนลุงจังว่าสมสีเนื้อเคยงามตั้งแต่คน นับมือมันที่เศร้าไปล่างกระโบใสจากคู่ในก็เลยเศร้าตาฟังบ่เห็นหุ่งย้มดุงเดินดวนผายเนมไปใส่กระโบได้ไก่ไก่กระโบเห็นอันว่าเกสาเสียนเขียวคือเท่าตั้งแต่ก่อนตอนเมื่อยังแก่เท่าเขาดวนดังหลอกเล่า อันว่าทํานุ่มเต้าเคยเต็งดีกําเกิ่งแผ่หาทิ้งเอาไว้คือสิเศร้านั่นบ่เป็นคันมาฮ้อหน้าบางเฒ่าซาแก่แก้มถึงยุงเอ้ยก็เรายามทุกคนเปียบดังถาเฟางเป็นพระสังคใหญ่ถอยไปบ่เืองินทุก งตลอดสิ้นหันเปล่นเปลี่ยนบ่เศร้าอันว่าความแก่เท่าสภาพก็เป็นถูกคุณอยู่เมยมันก็มีความสุขดังพระองค์คนสอนไว้อันนี้ในธรรมเถองค์พุทธเทศสอนซังไผได้ฟังเก่าเอาโยมเจ้า Hãy in toàn năm thọ đưa sa tăng nhũ <laughs> อันนี้บ่ได้แ e ก้งเก่าเว้าบังเบียดเราคนใดจะไปตามคําสอนพุทธองົ um ์เพิ่นสอนไว้หมดจากเครื่องสลาแล้วโลกาผัดมาพายุมแม่เอ้ยกายสีวิตหากอมผัดมาพอเจาหาลวง ความเจ็บนั้นหน่วงเหนื่อยในระหว่างกัญญาพอว่าคุณสนานั้นแก่ใกล้ขึ้นเฒ่าเข้าเมายังน้อยวัขนองเป็นสาวบ่าวเจ็บเน่าแนบเนื้อประดับไคู่สุคน ต่างแต่ว่ามีมากน้อยนักหน่วงหรือเบาบางผี่ต่างกันคนเจ็บบ่เคิงสากันไดบางคนสัมภโลค็เข้าในอุท้องท้องตึงจุกยิงลมปั่นปีนปันใส่สิบ่ยังบ่มีแนวสิยับยังตกระหวางข้าวกำโลกะจำจองที่ที่นั่นแฮงอนออน กินหลือนอนบ่มีใดทรมานอุกังทุกขังเป็นทุกข์ร้นคนเฮานี่ก็สร้างเป็นบ่มีภัยสิรกเว้นมุมจากที่ทรมานเกิดมาในสรงสารกะดังเดียวบ่มีเวนโกรเกียนสาจะทำ้งอทความจริงพระเจ้าก้าว บ่แม่นหาเรื่องเว้าความเศร้าเก่าบ่นคิดเบิ่งเด้อบางคนกากตายแต่น้อยกำลังออกหวีดคันบางคนความคันเดินก็เล่าตายไปซ่ํบางคนกำน้ตองควมเป็นสาวสอนเบายุ้เอ้ยมาตุลาตามเท้ามาตุลาตามเท้าดึงเทือนบ่ว่า บางคนพ่มได้เขาอยู่สอนผัวพังเฮียงหากคุณยุ่เมืยก็เล่าตายไปเสียได้ภาคพ่อยแหงหางป้าเมียคอยนุ่นแรงผัวเพ่งปาตายจากลำบากเลี้ยงลูกน้อยพ่อยได้เป็นแมมาเสียดายสู้ัว ท่านเพื่อนเบื่อนายสงสารยุ่งเลยเพิ่นบ่หาได้เลยลูกเมียได้วังไว้สมบัติมีเหนือยลนน้องเงินนาปอควาถึงข้าวหมดหม่กลทิมองหา จังว่าสังขารนี้มันบ่ดีจักอย่างยุ้มแม่เอ้ยผู้พามเด็กหนุ่มน้อยสาลาเฒ่ากระดังกันพูดถองค์ได้กา่านสาดความเกิดก็เป็นทุกข์คุณยุ้มเอยาลาีทุกขังมันบ่มีควสุขทุกข์บ่มียามเวความเจ็บเป็นป่วยไข้มอดนัง ขังยั่ไผ่กะนีบ่ผลทุกคนตองได้พวพเสมอด่างเจ้าดำกันอันว่าคุณเฮาหนีหักเวียนตายเวียนเกิดบ่ป่าเสือท้อก้อยหักเหืยงหยุ่งอยู่บ่ว้เกิดขึ้นมาแล้วก็ได้บ่มันเที่ยงยืนนานมุนเวียนไปตามการวัาตะวนเวียนกี่เหว กรรมเป็นเกี่ยวน้ำอยู่สู้สนองเป็นตาผู้สุนชนนีหามีแต่แน่จริงโยมแม่เอยมาบ่มสาดแล้วจักเปเปื่อยหนุ่มองจักสิเป็นแนวใดด้วยตกรรมา่งอความตายตามทิศเนื้อบ่มีสิลบีผีนี้ก็บ่พ้นของตายแท้คูสุ ขีดเบื่ออนาบแต่เฮาหลุดจากพนขันของแม่มันดาขันหามีในกิ่งนั้นคู่ลมทวนเวียงคือว่าหูเวทนาสัญญาสังขาญอีกกันวิญญาณนี้นํำมากายตั้งแต่งแปลงเป็นหูพังเนื้อเฮาเอื่นนันว่าคนแต่หากนี้บ่้นเกิดแก่เจ็บตายคุณอยู่เมือง บู่บันนายไข่ก็ดังเดียวเสมอดาตามที่ทําแสดงไว้กลเป็นของมัณฑ์ียงหวกเียงผู้ปินเปืองหวกเงียงผู้ปินเปืองจิตใจเศร้าสันคอนคิดเบิงเดอบางคนมีผู้สอนนอนห่วงกยังนี่สามีของเคยกันาเาไรลืมจอยมีบางคน ป้าไปเอาเมียหน่อยบอกของคอยเมียเก่าคุณยมเอ๋ยมีบางคนป้าไปเอาเมียหน่อยบอกของค่อยผัวเก่าเฮ็ดให้ผัวโศกเศร้าเฮ็ดให้เมียนั้นโศกเศร้าอุกเอาลังน้ำตาย่อนตันหาผ้ามัวหลงลืมตัวบูที่สตีขาดจับยังจริงเพ่มา 몬타라의 난다들 사탈다 พิจารณาในเดืออันกาญยอินสิกายอีกอาการสามสิบสองโมเมนของชีลังเทเพี่ยนแต่ไปบ่หยุดยังบ่มียังสิแนวเน่เกิดแก่เจ็บป่วยไข้้นยกรตายเท่านั้นแล้วบ่มีบ่มดอกมูเฮ้า ไปก็เป็นคือกันสิได้จากลูกเต่าผัวเป้าเมียฮะคุณยุูเมย์จากกันไปคุณทางห่างเอินนั้นหายจอย บอกขอคอยไปรีบเรียวปิวไปคือมักนุนแล้วแต่บุญบาปอยู่สู้น้ำคนทรงสนองเพราะสนั่นคอ้เฮาพี่และน้องเว้นสัวทําดีในเดือนบาละใี้ห้สะสมสิสวยสู้บบไม่มา,าง ให้มันสาสมสางสินทาเอาใจใส่ทั้งคนดีก็ว้เสียนมองปองสวรรค์คือจงในมือนี้เจ้าภาพทานได้สั่งก็กระทำบุญสารทึงทั้งทานจังเน้นใจหันกลางมีสัทธานักแน่นบอกคนแค้นว้วันเป็นน้าสาจัน์ จังว่าพี่และน้องก็มาพรอมจ้าพำมวนสาธุเดิขอให้ดีเลิศดวนในเป็นส่วนทั้งกุศลเกิดเป็นผลมหาสารในพอ่อพูนคุมคำ บุญที่ทำวันนี้บาลามีกายเพียรสรางสรรให้แก่ยวโงผู้เป็นพ่อผู้เป็นนีจจากแล้ว้พ่อใดส่วนกุศล ผู้ป้นจากไปแล้วคำเจ้ายังบ่ป้นนั่นจากทุกข์ทรมานขอให้บุญบันดาลสู่สวรรค์เียงแก้วคนจะมีบุญแล้วให้พิอยู่สู่ที่ยิ่งยุ่บุญมาเอยสวรรค์โลกกันมีจริงขอจงเนาอยู่พุ่น Hãy đứa đừng Semua kebila dititasi tu.